สวัสดีครับเพื่อนวันนี้นะครับ adpok ก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมกันนะครับ จะพามาจัดสเปคคอมงบประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ระหว่างรอ adpok พูดนะครับ ก็ดูดีเจสุระไปพลางๆก่อนนะครับ เพราะว่า adpok เนี่ยเวลาทำงานหรือว่าประกอบคอมนะครับ adpok ก็จะเปิดดีเจฟังนะครับ เพราะว่าฟังเพลงแล้วมันรู้สึกคึกคื้นดีนะครับ มันทำให้เรากระปรี้กระเปร่านะครับเนาะงบวันนี้ก็อยู่ประมาณงบหมื่นต้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่างบหมื่นต้นๆเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างแรงแล้วก็คุ้มเลยนะครับ เป็นสเปคคอมเผื่อโตนะครับ แล้วก็มีลูกค้าหลายๆคนนะครับ ทักมาสั่งซื้อคอมสเปคนี้กับ adpok ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบนะครับผมรีบสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เพราะว่าการ์ดจอเริ่มจะขาดตลาดอีกแล้วนะครับ adpok จัดสเปคไหนการ์ดจอราคาขึ้นกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย ซี พี ยู ก็เริ่มจะขาดตลาดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมวันนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างและหลายคนอาจจะเคยดูรีวิวของ adpok ก็ได้แต่ adpok เอามารีเมคใหม่เอามาอธิบายใหม่ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เพราะว่า adpok เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่มีเวลาทำรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันแต่ adpok ก็อยากจะลงคลิปทุกวันนั่นแหละก็เลยเอามารีเมคใหม่เอามาอธิบายใหม่แล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆกันอีกรอบแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูสเปคคอมวันนี้กันเลยดีกว่านะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูไฮไลท์ก่อนดีกว่ากดดูไฮไลท์กันอ่ะกดดูไฮไลท์กันนะครับ นี่อันนี้ก็ adpok นะครับเอามารีวิวเล่นเกม GTAVFIVEM นะครับนี่เป็นไงครับ frame rate ตอนนี้นะจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เฟรมนะครับเอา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 จอกระพริบนะครับโอเครู้สึกว่าเน็ตมันหน่วงๆนะครับนี่ครับเล่นเกม GTAVFIVEM ความละเอียด เอช ดี นะครับ สี่สิบห้าสิบ เฟรมเห็นไหมครับเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยเห็นไหมเนี่ยครับขับรถซูเปอร์คาร์เร็วๆแรงๆเห็นไหมครับ เนี่ย คือบอกแล้วว่าเล่น FiveM ได้อย่างสบายๆนะครับดูครับขับเร็วๆนะดูครับ map โหลดทันบ้านไม่เป็นดินน้ำมันบ้านไม่โปร่งใสนะครับนี่ครับ พับจี สะบัดเมาส์ไปมาไปมาลื่นหัวแตกนะครับ frame rate ห้าสิบหกสิบ เฟรมได้เลยเห็นไหมครับโอ้โหถ้าใครจะเอาไปเล่น พับจี นะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับความละเอียดปรับนะครับปรับเป็น เอช ดี แล้วก็ทุกอย่างเป็น very low นะครับดูครับเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยส่วน ซี พี ยู ก็ทำงานเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับบอกเลยว่าเหลือเฟือเหลือใช้จริงๆนะครับดูครับตอนยิงนะครับดูตอนยิงลื่นๆนะครับแทบจะไม่กระตุกเลยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับตอนยิงแทบจะไม่กระตุก ดูครับเนี่ยเล่นได้อย่างสบายๆเลยนะ frame rate หกสิบ เฟรมได้เนี่ยถือว่าแบบเล่นได้อย่างลื่นสบายๆแล้วอะครับถ้าใครจะเอาไปเล่นเกม อ่า จี ที เอ เอ้ยเกม พับจี นะครับส่วนนี้จะเป็นเกม Apex นะครับเกม Apex ก็พอเล่นได้นะแต่ผมรู้สึกว่าพอเล่นแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าหน่วงกว่าเกม พับจี นะครับดูครับ ซี พี ยู กินไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันจะรู้สึกหน่วงนะถามว่าเล่นได้ไหมก็ตอบได้เลยว่าพอเล่นได้แต่ยังไม่ถึงกับลื่น ยังไม่ถึงกับลื่นเท่าเกม พับจี นะครับส่วน Battlefield V ผมได้เอาไปลองดูแล้วนะครับก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับผมพอเล่นได้นะครับพอเล่นได้แต่ก็ไม่ไม่รู้สึกว่าลื่นเหมือนกับเกม พับจี กับเกม จี ที เอ V นะครับเอาไปเล่นแก้ขัดได้แต่ถามว่าลื่นไหมไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่นะครับนี่ครับผม test เกม Battlefield V ให้ดูด้วยนะครับเนี่ยคนเต็ม map เออเล่นได้นะเล่นรู้เรื่องผมยิงเขาได้ด้วยนะครับเนี่ยครับบุ้มดูครับดูฉากระเบิดดิเห็นปะเนี่ยโหฉากระเบิดคนใน map เยอะๆดูครับ นี่บวกกันยับเลย เนี่ยครับ ถือว่าเป็นสเปคเริ่มต้นเผื่อโตได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ ผมขับเรืออยู่ในทะลงทะเลอะไรอย่างนี้นะ ดูครับ เห็นไหมเออ ถือว่าเป็นสเปคที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครแบบชื่นชอบค่ายฟ้าค่ายเขียวนะครับ อยากได้การ์ดจอแยกในงบ หมื่นสี่พัน ก็จะได้สเปคประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าค่ายแดงก็จะได้อีกสเปคหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ามันจะได้สเปคไหนนะครับ ส่วนค่ายแดงพวก A พวก ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี รหัส G เนี่ยบอกเลยว่าเริ่มขาดตลาดแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับผมเริ่มเริ่มขึ้นกันเยอะแล้วแหละนะครับ ถ้าใครที่ประกอบคอมแอดป๊อกเดือนที่แล้วเนี่ยก็คุณโชคดีมากนะครับ เพราะว่าได้ราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็ของมันตอนเนี้ยตอนเนี้ยนะครับหมดหมดไปแล้วนะ ซี พี ยู ที่ adpok ประกอบไปตอนนั้นนะไอ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen สาม สี่พันสามร้อย จี อี เนี่ยนะครับสี่ core แปด thread มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอย่างคุ้มเลยนะครับ อืมนึกว่าตอนนี้เน็ตมันจะ lag ๆนะครับเนาะโอเคอ่ะขอหยุดไว้ก่อนแล้วกันเน็ตเน็ตมัน lag แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปควันนี้ที่ adpok พาเพื่อนๆจัดกันนะครับ สเปคก็จะเป็น ซี พี ยู Intel Pentium Gold G หกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรงๆเลยนะครับ มี สอง core สี่ thread สอง core สี่ thread ทุกวันนี้ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับ สามารถเล่น พับจี frame rate หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมได้ GTAVFIVEM frame rate สี่สิบห้าสิบ เฟรมได้ ถ้าไม่ FiveM เนี่ย จี ที เอ V ตามเนื้อเรื่องธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่าลื่นกว่านี้นะครับ สามารถเล่นเกม Apex Battlefield V ได้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเมนบอร์ดนะครับผมใช้เป็นเมนบอร์ด เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ในอนาคตสามารถอัปเกรดเป็น ซี พี ยู ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ยังได้อยู่นะครับ สามารถอัพแรมได้ถึง สามสิบสอง กิก สามารถใส่ SSD เอ็ม ดอท ทู ได้อีกด้วยนะครับ ผมเป็นเมนบอร์ดรองรับการอัปเกรดอัปเกรดในอนาคตเผื่อโตนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับ ผมขั้นต่ำก็จะเป็นแรม แปด กิก bus สามพันสองร้อย เลยนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ นะ ถือว่าเป็นแรมสำหรับการเล่นเกมขั้นต่ำในยุคนี้เลยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะผมตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลย ก็จะเป็นการ์ดจอ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สอง กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแรมชนิดที่เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมทำให้ frame rate เนี่ยในการเล่นเกมสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวการ์ดจอในช่วงนี้ที่ประกอบกันนะผมการ์ดการ์ดจอนะครับจะเป็นของ Galax นะครับ จะมีหนึ่งพัดลมด้วยนะผมใช้ให้การระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็พัดลมสีฟ้าค่อนข้างสวยงามเลยแล้ว การ์ดจอตัวนี้นะครับสามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง สอง หน้าจอเลยนะครับ จอที่จะเอามาเสียบกับการ์ดจอนี้สองหน้าจอนะครับ ก็ต้องมีมีพอร์ต ดี วี ไอ นะครับ ถ้าจอของเพื่อนๆหนึ่งจอเนี่ยมีพอร์ต ดี วี ไอ สามารถเอามาเสียบได้เลยหนึ่งจอ แล้วก็จอที่สองนะครับต้องมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะผม ถ้าจอที่สองมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เอามาเสียบที่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังการ์ดจอเลยนะครับ ทีนี้พอเราเสียบปุ๊บก็จะได้สองหน้าจอเลยนะครับนะถือว่าเป็นการ์ดจอค่อนข้างคุ้มเป็นการ์ดจอเผื่อโตเลยครับ เล่นเกมนิดๆหน่อยๆหรือว่าทำงานเอกสารทำงานออฟฟิศดูหนังฟังเพลงตอบ YouTube Work from Home เนี่ยการ์ดจอตัวนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ สามารถดูวิดีโอ สี่ เค ใน YouTube ได้อีกด้วยนะถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ SSD นะครับ เราติดตั้ง SSD ความจุ สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับ สามารถลงเกม จี ที เอ วี ได้ สามารถลงเกม พับจี ได้นะผมลง เกมได้ประมาณ สามถึงสี่ เกมนะครับ ถ้าเกมเนี่ยมีความจุค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็จะเต็มไวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆลงเกมเยอะๆเนี่ยผมก็แนะนำอัปเกรดความจุจาก สองร้อยสี่สิบ กิกเป็น สี่ร้อยแปดสิบ กิกก็จะลงเกมได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply นะครับผมแล้วก็เคสคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งนะครับ บอกว่า power supply เนี่ยบอกหน่อยว่าจะได้เป็นตัวไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เราก็มาดูในส่วนของเคสแล้วก็ power supply กันเลยนะครับ ในส่วนของ power supply นะครับผมจะเป็น power supply ที่มากับเคสของ ไอ ที Sonar นะครับ จะเป็น power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็น power supply เกรดเริ่มต้นนะครับ ก็คือสเปคเนี่ยสามารถใช้ power supply ที่มากับเคสได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครจะอัปเกรดเป็นการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ แบบไม่ต่อไฟเพิ่มนะ ก็ยังถือว่ายังพอไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าใครจะขยับการ์ดจอไปเล่นพวก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super หรือว่า หนึ่งหกหกศูนย์ เนี่ย ก็แนะนำให้เปลี่ยน power supply ตัวที่ใช้อยู่นะครับ เป็น power supply ที่เกรดที่ดีกว่านะครับ เกรดไหนเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ สามารถใช้ได้หายห่วงเลยนะครับ เพราะว่า adpok อ่ะคิดมาดีแล้วนะครับ ถามว่า power supply ติดเคส ห้าร้อยสิบ วัตต์เนี่ยมันดีไหมบอกเลยว่าจากที่ adpok ประกอบมาให้ลูกค้าประมาณ ห้าหกร้อย เครื่องนะแทบจะไม่เจอปัญหาเลยนะครับ เพราะว่า adpok ใช้ power supply กับตัวสเปคคอมเนี่ยมันค่อนข้าง balance นะครับ ไม่ไม่ได้เป็นการฝืน power supply เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ถ้าสเปคไหนมันไม่เหมาะสมก็จะ power supply อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมาใช้แทนนะครับ หรือว่าลูกค้าสามารถ request ได้นะครับ ว่าพี่ครับผมไม่อยากเอา power supply ที่มาติดกับเคสอะผมอยากได้ผมอยากได้เกรดที่ดีกว่านี้ก็สามารถแจ้ง adpok ได้นะครับ ส่วนถ้าใครจะอัปเกรด power supply เผื่ออัปเกรดการ์ดจอในอนาคตเนี่ยเดี๋ยว adpok จะพามาดูนะครับผมว่า power supply ที่ adpok หมายถึงเนี่ย จะเป็นประมาณไหนนะครับ ในส่วนของ power supply ที่ adpok แนะนำเผื่ออัปเกรดเนี่ยครับพวกนี้ก็จะเป็น power supply สี่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เป็นวัตต์ full นะครับไอ้พวกเนี้ยก็จะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ค่อนข้างต้องใช้ความรู้ในเรื่องของสเปคคอมการกินไฟในระดับหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่ามันต้องดูดีๆนะครับว่า power supply อันไหนเนี่ยมันเหมาะกับสเปคคอมของเรานะครับ ถ้าแนะนำเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยนะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับข้ามมาดูตัวรุ่นนี้ครับ จะเป็นมีมาตรฐาน แปดสิบ พัท ห้าร้อยสิบ วัตต์ บอกเลยว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องคิดเยอะครับ ใช้ได้เลย แต่มันก็จะมี limit ของมันอีกนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผม อย่างเช่นพวก ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อยสิบ วัตต์ แบบ แปดสิบ พัทไว้เนี่ยนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้ถึงพวกการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Super ประมาณนี้นะ ในส่วนของ ซี พี ยู ก็จะอยู่ราวๆ ไอ ห้า ไอ เจ็ด Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด นะครับ เนี่ย พวกเนี้ยนะครับ ถ้าเกินเป็นถ้าเป็นพวกการ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Super ไปแล้วเนี่ย ก็แนะนำเป็นพวก หกร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนที่ดูอยู่นะครับ ไม่อยากได้ power supply ที่ติดเคสก็สามารถแจ้ง adpok ได้เลยนะครับ ก็คือเปลี่ยน power supply ใช้แบบเป็นเกรดดีไปเลยเผื่อการรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้ยาวๆ คือแบบซื้อการ์ดจอมาปุ๊บสามารถเสียบได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปแกะ power supply มาวุ่นวายก็สามารถแจ้ง adpok ได้เลยนะครับ ในส่วนของใครที่ดูรีวิวแล้วนะครับ ต้องการสั่งซื้อกับ adpok นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ adpok ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเพจนี้นี่เองนะผมหนึ่งช่องทางนะผมนั่นก็คือเพจ adpok จัดสเปคคอมเนี่ยครับ ก็สามารถ ทักข้อความเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ พี่ผมอยากได้สเปคที่ adpok รีวิวไปสามารถทักมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือช่องทาง ไลน์ นะครับ ก็สามารถแอดมาได้เลยนะครับ ไลน์ แอดก็เป็น แอส ไอ adpok spec com หรือว่าจะกดลิงก์นี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้คนทักมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว adpok จะพามาดูรีวิวของลูกค้า adpok กันบ้างนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นรีวิวของลูกค้านะครับ ที่ซื้อคอมจาก adpok นะครับนี่ครับเป็นไงครับสวยไหมนี่ครับก็จะเป็นเคสมีไฟนะครับ เป็นเคสมีไฟด้านข้างใสนะ ลูกค้าสามารถเลือกเคสได้ตามใจชอบเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ เป็นเครื่องลูกค้าของคุณสุรชาตินะครับเห็นไหมสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็ของคุณทิจุธานกตี้นะครับเห็นไหมไฟแบบแสบตากันเลยทีเดียวนะครับ นี่พร้อมกับเวทมงเวทมนต์เลยนะครับ เล่นเกมได้สบายๆนะครับ เป็นเคสคอมสำหรับเกมเมอร์เลยนะครับ นี่มีไฟสวยงามแบบนี้ด้านข้างใสโชว์เครื่องอีกด้วยนะครับ ครับรีวิว ถูกใจมากค่ะนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เป็นเคสค่อนข้าง มีหลายเคสให้เลือกเลยนะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมสวยมากลื่นดีครับผมนี่ก็เป็นรีวิวจากร้าน adpok นะครับ นี้ลูกค้าสั่งเครื่องสีชมพูไปนะครับแม้เป็นแบบนี้เลยสวยงามมากครับผมพร้อมชุดระบายความร้อนด้วยน้ำสวยมากครับพี่ชอบมากค่ะถูกใจนี่ครับ นี่ก็เป็นรีวิวส่วนหนึ่งจากร้าน adpok นะครับผมจริงๆคือแบบมีเยอะมากครับ adpok ลงได้ไม่หมดจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่สั่งคอม adpok แล้วก็ลูกค้าหน้าใหม่ที่เข้าที่ที่จะเข้ามาสั่งซื้อกันนะครับโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ adpok จะมาทำคลิปอะไรก็รอติดตามรอกดปุ่มกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ adpok ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมพรุ่งนี้ adpok จะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย